เป็นว่าเราไปดูคลิปนั้นกันเถอะนะครับว่าครูนัน <laughs> พี่นันดำสีใหม่พ่อน้องแฟ้มเนี่ยยิงแบบไหนกันนะครับเชิญชมครับผม เราไปดูคลิปกันเลยนะครับผมที่คุณครูพี่นันพ่อน้องแฟ้มเล่นวันนั้นนะครับเป็นการเล่นระหว่างผู้ใหญ่กับลูกๆหลานๆนะครับตอนนี้ดาบตำรวจเอนะครับส่งมาให้ครูนันนะครับครูนันส่งกลับไปให้ดาบตำรวจเอดาบตำรวจเอส่งมาให้ครูนันครูนันล็อกนิดหนึ่งแล้วก็ซัดด้วยเท้าซ้ายทันทีเลยครับเป็นประตูนะครับผมมาดูภาพรีเพลย์กันครับนี่ดาบตำรวจเอนะครับน้องเอส่งมาให้ครูนันนะครับครูนันนุ่งเกงสีแดงนะครับเสื้อตัวนี้นะครับที่กำลังนั่งผ้าอยู่นี้ครับส่งกลับไปให้น้องเอทีหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งหาช่องว่างนะครับน้องเอเห็นครูนันปลีกตัวไปแล้วมีช่องว่างนะครับก็จิ้มมาให้ครูนันได้ปั๊บก็เตะแตะด้วยเท้าขวาที่หนึ่งนะครับได้จังหวะ ซัดทันทีนะครับไม่ให้ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยและแล้วแหมก็โชคดีอย่างมหัศจรรย์นะครับเข้าประตูนะครับทั้งทั้งที่ครูนันถนัดเท้าขวานะครับนะแต่การเล่นฟุตบอลนะครับต้องยิงให้ได้ทั้งเท้าซ้ายทั้งเท้าขวานะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่น้องแฟ้มนะครับกางเกงสีขาวนี่ลูกชายครูนันเข้ามาครูนันซัดทันทีนะครับผม โอเคครับผมมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับดาบตำรวจเอส่งมาให้น้องอ่าส่งมาให้ครูนันครูนันล็อกหนมล็อกในหนึ่งรอให้น้องแฟ้มเข้ามาสกัดนะครับแล้วก็ชิ่งกลับไปให้น้องเอน้องเอส่งกลับมาอีกทีนะครับครูครูนันวิ่งหาช่องนะครับวิ่งหาช่องแล้ว พอน้องเอส่งกลับมานะครับลูกกระดอนนิดหนึ่งแตะด้วยเท้าขวานะครับลูกเด้งนิดนึงนะครับนะแต่ก็ฉวยโอกาสเตะด้วยเท้าซ้ายนะครับถึงแม้จะเท้าไม่ถนัดแต่ก็พอจะเตะได้นะครับนะและแล้วก็เป็นประตู โอเคนะครับผมนี่คือครูนันเคยทำประตูได้ครับผม